ที่นี่ที่ไหนนะครับ เออเราอยู่ที่ไหน เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อืม อู้อู้คุณเป็นใคร เป็นใคร
เออ คุณเป็นใครครับ
ก็ด่าเด็กนะครับ ไม่เอา
คุณเป็นใครอะครับ
ไม่รู้ คุณชาวบ้างครับ
อ๋อเหรอครับ ไม่ไหนครับ บ้านไม่เห็นมีเลย
นู่นครับ
ไหนครับ
กะว่าจะมา ตกปลา
ครับ
เอาที่ตกปลาไหม
เอามาทำไมอะครับ
เพื่อตกปลาได้ ผมชอบตกปลา
อ้าวแล้วคุณอยู่ไหนอะ ที่นี่มันที่ไหนกันแน่ครับ โอ้ย
นี่ครับบ้านผม แจ๊ะ
โอ้โห พินได้ด้วย โอ้โห อ๋อ ครับ มีเนื้ออะไรด้วย อืม ครับ โอ้โห นี่บ้านของคุณเหรอครับเนี่ย
อืออือ
โอ้โห ยอดเลย ผมขอของนี้นะครับ เอ่อ ผมขออันนี้แค่นี้แหละครับ อ่าครับ อันนี้อะไรนะครับ สมบัติสงคราม สมบัติอยู่ในแผนที่ไม่หายไปไหนจะอยู่กับสิ่งที่เราทำทุกวัน สิ่งที่คุณทำทุกวันคืออะไรครับ
อ๋อ ทำทุกวันก็เช่น ตกปลา
แล้วก็อะไรครับ
แล้วก็ แล้วก็ ปลูก ปลูกนี่ทำสวน
อ๋อครับ อันนี้อะไรเนี่ยครับ โอ้ลึกมากเลย
ไหน
มันคืออะไรเนี่ย โอ้โห แล้วผม แล้วผมไปอยู่ในหลุมนั้นได้ไงครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยิ้มได้ด้วย
ตอนนั้นผมก็
โอ้โห ผมว่านะครับ <coughs> อืมเริ่มจะมืดแล้วครับ
ลองนะครับมืดเดี๋ยวมีปัญหาเจอพวกซอมบี้ skeleton อะไรพวกนี้
จริงเหรอครับ นั่นที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย โอ้โห ที่นี่มันที่ไหนกัน ที่นี่ที่ไหน
กลับมาบ้านปัจจุบันเปิดเจอพวกซอมบี้ skeleton เอาที่สุดก็คือ creeper
อ๋อเหรอครับ
ผมเพิ่งได้หัว creeper มาจากไอซ่า
โอ้โห
หายากมาก
นี่เตียงนอนได้หรือเปล่าครับ
นอนได้ครับ อันนี้ไว้
เหรอครับ
ไว้แขกรับเชิญพิเศษครับผมจะนอนตรงนี้
แล้วอันนี้เตาเผาคุณเผาอะไรอยู่ครับ โอ้ปลาเผา โอ้โห นี่ข้าวเหรอครับ นี่ข้าวเหรอครับ
ครับข้าจะจำได้
อืมทำอะไรได้ เอออ่าทำขนมปัง ได้ โอ้โห ผมมีขนมปังกินแล้ว โอ้ย ผมจะไป ในนี้ผมขอธนูหนึ่งอันนะครับ
ครับ
แล้วก็ลูกธนูอีก
เอาไปเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ อ้าวแล้วทำไมคุณเป็นอย่างนี้ครับ ผมง้างรอแล้วเออ
เอา
คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร
เอา ผมก็คือผม
อ้าวแล้วทำไมหัวคุณเป็นอย่างนั้น
เอาจากหัว creeper
อ้าวเหรอครับ
นี่ นี่หัว creeper
อืมนั่นน่ะสิครับ มันเป็นสถานที่ที่ไหนเนี่ย
ที่แม่น้ำด้วย
เราอยู่ที่ไหน ทำไมมีแต่ตัวโอ้ เมื่อกี้ตัวอะไรครับสีม่วงม่วง
ม่วงยังไง
สีม่วงม่วง แล้วพอฝนตกมันก็ไปเลย
อืมไม่เคยเห็นเหมือนกัน
นะครับ ตัวอะไรเนี่ย
เออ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 
อืม โห ยอดเลยครับ อ้าวเสียงอะไรครับ
เออ
เสียงอะไรครับมีคนมาเคาะประตูบ้านเหรอครับ
นี่นี่โอ้ นี่คุณยิงธนูเหรอครับ
ครับ ผมยิงธนูอยู่บนบ้านครับ
ผมรอให้ครับ
โอ้โห
ถ้ามันเข้ามาทีเดียวอาจจะฆ่ามันเรียบ
สุดยอดนะครับ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ฝนก็ตกอีก โอ้โห
เหมือนว่ามันจะ
เสียงตัวพวกนี้มันก็มาทุบประตูบ้าน เคาะประตูบ้านอยู่ โอ้ย ผมยังใช้อาวุธไม่ค่อยเก่งเลย โอ้โห ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย แล้วจะเป็นยังไงกันต่อไปเนี่ย งั้นผมจะช่วยคุณหาสมบัติละกัน
ครับ
ดีไหมครับ
และซอมบี้ที่คุณฆ่า
ครับ